สวัสดีจ้าลูกเพจที่น่ารัก วันนี้เดียนมาพร้อมตำสายบัวหมูยอของโปรดเลยล่ะ ที่ขอแอบใส่ไข่เค็มลงไปเบาๆ ช่วงนี้ขอยอมรับเลยว่ามีเรื่องให้เครียดเยอะมาก เดียนเลยอยากกินอะไรให้คลายเครียดสักหน่อย ก็คงหนีไม่พ้นเมนูแซ่บๆของภาคอีสานเด้อ แล้วเมื่อเช้าเดินไปเจอสายบัวที่ตลาด งามงามเลยขอนำมาใส่สักหน่อยค่ะ ไม่รอช้าเราไปจดสูตรเข้าครัวกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเตรียมวัตถุดิบให้พร้อม มะเขือเทศนะจ๊ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นนำมาหั่นผ่าเป็น4ซีก พร้อมทานแล้วค่ะมะเขือเทศนำไปพักไว้ก่อน มาต่อที่หมูยอ วิธีหั่นนะจ๊ะ ให้หั่นผ่าครึ่งแนวขวางก่อน จากนั้นหั่นผ่าครึ่งแนวยาว แล้วก็สามารถหั่นเป็นชิ้นๆกำลังทานได้แล้วจ้ะ หั่นไปให้ครบเลยนะ เมื่อหั่นจนครบแล้วเตรียมไปลวกกันเลย ขั้นตอนการลวกหมูยอ ต้มน้ำไว้ให้ร้อน จากนั้นใส่หมูยอลงไป เดียนจะลวกไม่นานนะคะ ลวกเพื่อให้สะอาดและก็นิ่มสักหน่อย เมื่อได้ที่แล้วนำไปพักรอไว้ก่อน มาตำแซ่บๆกันค่ะ ใส่กระเทียมลงในครก ตามด้วยพริกแห้ง พริกแดงจินดา โขลกส่วนผสมให้พอแหลกนะจ๊ะ เมื่อแหลกได้ที่ใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียก น้ำปลา น้ำปลาร้า มะเขือเทศ มะเขือเครือ มะนาว ใส่ไปทั้งซีกเลยจ้ะ จากนั้นตำเบาๆให้ส่วนผสมเข้ากันเด้อ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วใส่หมูยอ ไข่แดงเค็ม และสุดท้ายสายบัวจ้ะ จากนั้นคลุกเคล้าเบาๆให้ส่วนผสมเข้ากัน ขั้นตอนนี้ไม่ต้องตำแล้วนะ เดี๋ยวสายบัวจะเละไม่น่ารับประทานจ้ะ ดูสิทุกคน สีสันแซ่บน่าทานน้ำลายสอมาก ไม่ไหวแล้วค่ะ เราไปจัดเสิร์ฟกันเลย พร้อมทานค่ะเมนูตำสายบัวหมูยอ เสิร์ฟแซ่บๆมาจอยกันได้เลยทุกคน สายบัวกรุบกรอบอร่อยเป็นเอกลักษณ์ ยิ่งกินกับไข่แดงเค็มหนึบๆมันๆ ยิ่งฟินไม่ไหว สูตรเดียนกินพร้อมขนมจีนเข้ากันมาก ไปลองทำกันเลยนะจ๊ะ ก่อนจากกันไปเจ๊หมูมีสินค้าแล้วนะก๋วยจั๊บยวนหมูหิว 3 ห่อ 100 บาท ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลยจ้า